สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล หน่อยรวมนะครับผมของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นที่เราจะไป ดูผลสรุปและดูแนวทางกันนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเกี่ยวกับการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณ สูตรทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผมนะครับ <coughs> เราก็มาดูนะครับผม ผลสรุปของวันที่ ยี่สิบแปด เมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานนี้นะครับผมเลขนาคราชนะครับ ได้อธิบายไว้ว่า นะครับ แปด <coughs> กับ เก้า เป็นตัวรูดนี้นะครับยังไงก็ต้องมาแน่แต่จะมาหน่อยไหนไม่ทราบนะครับหน่อยไหนไม่ทราบ จะมาจริงหรือเปล่าเรามาดูกันครับ แปดครับผม เข้า หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัวฮูดนะครับผมแปดมาสามครั้งนะครับผม แปดมาสามครั้งตัวฮูดนะครับ นะครับ เก้าครับผม เก้า หนึ่งครั้ง สองครั้งสามครั้งนะครับ เก้าก็มาสามครั้งนะครับ ก็เป็นจริงอย่างที่นะครับคาดคะเนไว้ว่าแปดกับเก้าตัวฮูดนี้นะครับสายออกกำลังกาย จะมาจะมาแน่นอนนะครับ ก็เข้าไปทั้งหมดหกครั้งครับ นะครับ นะครับหกครั้ง ในเจ็ดหน่อยนี้นะครับผมสถิติก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวฮูด ส่วนคู่เจาะสิบห้าคู่นี้นะครับสิบห้าคู่นี้ นะครับ นะครับ ใช้ได้กับทุกหน่อยนะครับผมทุกหน่อย เลขราชได้กล่าวไว้ว่าบอกไว้ว่า ชนในสูตรนะครับชนมากที่สุดมีสามคู่เจาะมีศูนย์ สอง สอง เจ็ด และศูนย์ เจ็ดนะครับ นะครับผม <coughs> ชนในสูตรไม่มานะครับไม่มาตรงนี้ต้องขออภัยนะครับ อันนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า สูตรที่มันชนนะครับผมชนน้อยตัวก็มีความเสี่ยง นะครับวันก่อนนั้นนะครับเมื่อวานชนสามชุดมาสองคู่นะครับผมนะครับ นะครับวันก่อนนู้นนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมให้ดูสถิตินะครับดูสถิตินะครับบางทีก็ไม่มาเลยตัวที่คู่ชนนะครับก็ไม่มาเลยแต่ไม่สิบห้าตัวนี้นะครับ ในสิบห้าคู่เจาะนี้นะครับยังไงก็มานะครับ นะครับโดยที่ยังอันนี้คือลงในลงในไลฟ์นะครับก็เหมือนกันนะครับไลฟ์จะไม่สามารถลงที่นี่ได้ นะครับอันนี้คือวัน วันแรกวันสองวันแรกวันที่วันแรกวันที่สองที่สามารถอ่าวันที่สองที่สามารถ อ่าทำวีโอและไลฟ์สดได้นะครับ นี่คือวันแรกนะครับนี่คือวันแรกนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะครับสูตรนี้เดินดีนะครับเดินดีตลอดนะครับ นะครับเดินดีตลอดนะครับสถิติการเข้านะครับไม่ได้น้อยหน้า สำนักใดๆเลยนะครับสำนักสำนักใดๆเลยนะครับ นะครับ นะครับก็ถือว่าเดินดี มากนะครับผมถึงขั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเฉพาะ ในรวมนะครับ ก็สูตรที่ชนสามสูตรนะครับที่เน้นให้ศูนย์ สอง สอง เจ็ดและศูนย์ เจ็ดไม่มา แต่ไปเข้าตัวไหนครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับผมเข้าไปที่สี่สิบตรงนี้ครับ นะครับผม <coughs> ฮานอยพิเศษครับไปเข้าแปดแปดนะครับ นะครับ ตรงนี้ครับ ฮานอยปกติครับไปเข้าสามสี่ตรงนี้ครับ และเข้าห้าสาม ตรงนี้ครับ นะครับ ก็สามพี่น้องนะครับสามพี่น้องก็มาครบนะครับ นะครับ ส่วนสาวีก็ไปเข้านะครับผมไปเข้าที่สี่สามนี่ครับ แล้วก็นะครับผมศูนย์ห้านะครับ นะครับผม เอฟ สี่ พัฒนาไปเข้าที่สามเจ็ดนะครับ นะครับ สรุปแล้วนะครับผมเข้าคู่เจาะไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่เจาะ กับหก ตัวหูดนะครับ นะครับหกครั้งนะครับหกตัวหูดเข้าหกครั้งคู่เจาะเข้าเจ็ดคู่ สถิติก็ถือว่าดีมากนะครับเมื่อวาน นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วนะครับผมทั้งอาทิตย์ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีเยี่ยมอยู่นะครับ มาดูครับทีนี้นะครับแนวทางของวันที่นะครับ แนวทางของวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะครับ พอคอ ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับผมนะครับเข้าหน้าฝนแล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เลขราชเองก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากนะครับยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นไข้แบบอ่อนนะครับผมมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ก็อดทนนะครับ ต้องไปทำงานอีกนะครับหลังจากไลฟ์เสร็จแล้วเออหลังจากอัดคลิปวิดีโอก็ต้องไปทำงานอีก นะครับตอนนี้ฝนก็ตกนะครับตก ชีวิตก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับ ถ้าเราไม่สู้ ก็ อยู่ไม่ได้นะครับผม อยู่ไม่ได้ไม่มีนะครับ ไม่มีกินมีใช้มันก็อยู่ไม่ได้ นะครับก็ไม่ใช่แค่ปากเดียวนะครับไหนจะเป็นพ่อแม่ นะครับลูกเมียนะครับ ตัวเราอีกนะครับเป็นแบบนี้นะครับทุกๆครอบครัว ก็พูดให้เป็นกำลังใจกันนะครับผม นะครับอย่าได้เบียดเบียนอย่าได้ไป ติฉินนินทาใครนะครับจงมีเมตตากรุณาต่อกันนะครับเอาละครับผม ตัวหูดนั้นนะครับผมก็วางไปที่เจ็ดกับแปดนะครับคู่เด่นนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันครับผมตัวลูดกับในในชุด ชุดสองที่นั่งนะครับ นะครับชนกันแค่นะครับผม นะครับ <coughs> ชนกันแค่สามแต่ว่าเป็นเด่นที่เจ็ดก็ได้วันนี้ก็จะมีเพิ่มนะครับมาดูครับมีตัวไหนบ้างนะครับ มีสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า นะครับผม <coughs> สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า หกครับ นะครับ ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด เก้า นะครับ วันนี้ก็เวลาโดยประมาณนะครับเที่ยงครึ่งนะครับ เที่ยงครึ่งนะครับถึงประมาณบ่ายโมงนะครับ เลขราชจะนะครับผมหลังจาก กลับมาจากที่ทำงานแล้วนะครับผมก็จะมาไลฟ์สดนะครับผม นะครับ ลาวพัฒนานะครับผม ซึ่งเมื่อวานนี้ก็นะครับผมสถิติก็เดินดีครับนะครับเมื่อวานก็เข้าไปที่ นะครับ สายรูดสี่นะครับผมแล้วก็เข้าคู่เจาะ เจ็ดสี่นะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ เวลาประมาณเที่ยงครึ่งของวันนี้นะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะคัดให้นะครับผม ฝากกดติดตามชมทั้ง YouTube แล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับ เพราะว่าใน YouTube นี้มีความจำเป็นต้องลงครับผมเพราะว่าเป็นกฎกติกาของทาง YouTube เขานะครับผม ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แก่ เลขนาคราชด้วยนะครับผมนะครับ นะครับ ให้อยู่ด้วยกันนานๆครับผมนะครับ นะครับเลขราชก็จะพยายามสร้างนะครับผม นะครับ สร้างสรรค์นะครับผมตัวเลขที่มันนะครับผม จะแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์นะครับเป็น โชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม มาดูครับผมก็มีตัวไหนบ้างนะครับ ก็มีสองเจ็ดนะครับ นะครับผม สองเก้า สี่เจ็ด วันนี้เน้นไปที่เจ็ดนะครับผมเน้นที่เจ็ด นะครับผม หกเจ็ด เจ็ดเก้านะครับ นะครับ ตัวที่เน้นที่สุดนะครับที่ชนไปในสูตรนะครับชนไปในสูตรก็มีสองเจ็ดและสองเก้า เจ็ดเก้านะครับก็จะติดดาวไว้ให้ นะครับเพื่อทำความแตกต่างนะครับ แต่ไม่ทราบว่าจะมาหรือเปล่านะครับเหมือนเมื่อวานนี้ครับผมชนสามชุดนะครับไม่มานะ ชนชนไปสามชุดไม่มานะครับ นะครับ เราก็ไม่ทราบตัวใดจะมาก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผม เอฟ ซี นะครับ นะครับ สองเจ็ด สองเก้า เจ็ดเก้านะครับผม สามคู่นะครับที่ชนนะครับนอกนั้นก็ไปชนตัววิ่งตัวรูดเจ็ดนะครับ เอาละครับผมท้ายนี้นะครับผม เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผม ท้ายนี้เลขราชก็ขออวยพรนะครับผมให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีโชคมีลาภนะครับผมกับทางช่องทุกคลิปทุกครั้งครับ ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ